สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะเล่าถึงประสบการณ์ของเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง นะครับ ซึ่งท่านเนี่ยถูกตรวจยึดทั้งอาวุธและกระสุนปืนเนี่ยไปตรวจสอบนะครับ เรื่องของการกระทำความผิด ปรากฏว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ มีจุดพีคตรงที่ว่าเพื่อนสมาชิกท่านนี้ไม่มีความผิดใดๆเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืนหรืออื่นใด คือเรียกว่าถูกตรวจยึดปืนไปตรวจสอบพร้อมกับกระสุน นะแต่พอกลับมานะครับทั้งตัวปืนแล้วก็กระสุนปืนเนี่ยมาในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม เรียกว่าสภาพเนี่ยเละเทะมากนะครับ วันนี้จึงจะเล่านะครับเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆได้รับทราบรับฟังกัน โดยในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตไม่อ้างอิงหรือพาดพิงนะครับถึงหน่วยงานใดนะจะขอสมมติขึ้นมานะครับว่า เป็นที่ที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตรวจยึดอาวุธปืนของเพื่อนสมาชิกท่านนี้ไปนะครับพร้อมกับกระสุนปืน เอาประเด็นแรกก่อนกระสุนปืนเนี่ยปรากฏว่าส่งกลับคืนมานะครับตรวจยึดไปเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน นัด โดยประมาณนะครับ หนึ่งพัน นัดแต่ว่าส่งกลับคืนมาเพียงแค่ สองร้อย นัด นะอีก แปดร้อย นัดไปไหน นะครับอันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือตัวอาวุธปืนก่อนส่งไปตรวจเนี่ยสภาพอาวุธปืนเนี่ยใหม่กริบเลยนะเรียกว่าเพิ่งจะซื้อมาใหม่ๆ นะหลังจากกลับมาเนี่ยสภาพตัวปืนเนี่ยยังกับใช้งานไปราวๆสักสิบกว่าปี สนิมขึ้นแดงนะครับสีลอกนะบางจุดก็มีรอยถลอกนะครับเรียกว่าช้ำมาก นะมีสองประเด็นนะครับ เคลียร์ทีละประเด็นนะประเด็นแรกนะครับว่ากระสุนปืนจาก หนึ่งพัน นัด กลับมาเนี่ยเพียงแค่สองร้อยนัดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นะผมก็ถามไปที่เพื่อนสมาชิกนะครับว่า ทำไมหน่วยงานนั้นจึงส่งคืนมาเพียงแค่สองร้อยนัดทำไมจึงไม่ส่งคืนมาทั้งหมดนะ หรืออาจจะมีการยิงเก็บหลักฐานต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยนัดเอาแบบเต็มที่เลยเนี่ยให้เต็มที่เนี่ยไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยนัด แต่มันหายไปไหนแปดร้อยนัดนะครับในจุดนี้เพื่อนสมาชิกแจ้งกับผมว่าหน่วยงานนั้นบอกว่าเป็นนโยบาย คำว่าเป็นนโยบายเนี่ยคือเรียกว่าตอบจบเลย จะพูดจะเถียงอะไรต่อก็ไม่ได้บอกว่าเป็นนโยบายต้องเก็บเอาไว้ นะ ผมก็สงสัยนะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่า ก็เลยเอาข้อมูลนี้ไปถามกับคนที่ผมเนี่ยสนิทแล้วก็น่าจะให้ข้อมูลที่น่าจะเชื่อถือได้ว่ามันมีหรือเปล่านโยบายที่ยึดกระสุนปืนจำนวนหนึ่งของคนที่ถูกตรวจยึดไปนะท่านนี้นะครับที่ให้ข้อมูลกับผมมาบอกว่าไม่เคยมี ผมก็ไม่มั่นใจนะครับไปถามต่ออีกท่านหนึ่งที่น่าจะข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับอีกท่านหนึ่งก็แจ้งว่า ก็ไม่น่ามี นะเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์เนี่ยผมก็เอาข้อมูลนี้ไปพูดคุยกับทนายความอีกท่านหนึ่ง ท่านก็แจ้งกลับมานะครับว่า จากที่เขาเคยทำคดีความต่างๆมาเนี่ย มันไม่น่าจะมีการตรวจยึดถึงแปดร้อยนัด นะไม่น่าจะถึงนะครับเต็มที่เนี่ยอาจจะให้กระบอกละสิบนัดก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ แปดร้อยนัดเนี่ยน่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตบางอย่างอาจจะเป็นการยักยอกหรือเอาไปใช้เป็นการส่วนตัวหรืออย่างไรเนี่ยไม่มั่นใจนะครับแต่ไม่น่าจะมีการยึดไปถึงแปดร้อยนัด จุดนี้เป็นความเห็นของทนายความนะครับแล้วท่านก็แนะนำต่อว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะทำหนังสือ ร้องขอให้ทำการชี้แจงนะครับว่า กระสุนที่หายไปประมาณแปดร้อยนัดเนี่ยหายไปเนื่องจากสาเหตุอะไรให้ชี้แจงมา ถ้าชี้แจงได้ก็จบไปแต่ถ้าเผื่อว่าชี้แจงได้ไม่ชัดเจนหรือว่าเกิดความเคลือบแคลงสงสัยเนี่ย อาจจะมีขั้นตอนนะครับในการดำเนินการต่อไปอีกทีหนึ่งอันนี้คือในมุมของทนายความนะครับต่อมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือในตัวปืนที่กลับมาเนี่ยในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมนะครับบอบช้ำเลย นะบอบช้ำเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ before after นะเรียกว่าช้ำเลย ตรงนี้จะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง นะครับก็มีสองมุมนะมุมหนึ่งนะครับก็บอกว่า หน่วยงานนั้นก็มีสิทธิ์เต็มเลยในการที่จะทำอะไรก็ได้กับตัวปืน แต่ขอให้คงสภาพตัวปืนเนี่ยให้อยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ต้องสนใจนะครับว่าผิวเนี่ยจะกระดำกระด่างจะเป็นสนิมจะอะไรเนี่ยคือไม่สนใจอันเนี้ยเป็นสิทธิ์ของหน่วยงานนั้นอันนี้มุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งเป็นมุมของทนายความ ทนายความท่านบอกว่าก็อาจจะมองได้ว่าหน่วยงานนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยสูญเสียทรัพย์ นะในกรณีที่ถ้าเผื่อว่าก่อนที่จะส่งไปตรวจเนี่ยเราอาจจะขายได้นะครับในราคาหนึ่งแต่หลังกลับมาจากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าเราอยากจะเอาปืนกระบอกเดิมเนี่ยไป ปล่อยต่อแน่นอนครับสภาพตัวปืนเนี่ยไม่เหมือนเดิมไอ้เจ้าตัวคะแนนราคาเนี่ยมันย่อมลดลงตรงนี้อาจจะใช้ในเชิงของทำให้เสียทรัพย์นะครับก็ได้ นะอันนี้เป็นมุมของทนายความ กล่าวโดยสรุปทั้งสองประเด็นนะครับก็คือในเรื่องของการตรวจยึดทั้งกระสุนและอาวุธปืนเนี่ยถ้าเผื่อว่าถูกนำไปตรวจสอบเนี่ย สภาพกลับมาเนี่ยให้คนที่ถูกยึดไปตรวจสอบเนี่ยทำใจเลยว่า กลับมาไม่เหมือนเดิมแน่นอน นะกลับมาไม่เหมือนเดิมนะครับกระสุนปืนเนี่ยอาจจะพร่องไป นะแต่ก็ให้มันเหมาะให้มันสมถ้าเผื่อว่าจำนวนเนี่ยเยอะเกินไป หายไปเนี่ยเป็นหลายร้อยนัดแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการยักยอกถ้าเผื่อว่าเราไม่อยากปล่อยผ่านเนี่ยก็ทำหนังสือนะครับขอให้หน่วยงานนั้นชี้แจงว่าจำนวนกระสุนปืนที่หายไปเนี่ยหายไปเพราะอะไร ถ้าเผื่อว่าเราเคลียร์ก็จบ ถ้าไม่เคลียร์ก็เดินต่อ นะเดินต่อนะครับ ตรงนี้อาจจะจบที่ชั้นไกล่เกลี่ยนะอาจจะชดใช้เป็นจำนวนกระสุนที่หายไป หรืออาจจะเป็นจำนวนเงินนะครับ ก็ว่ากันไป อันนี้คือในส่วนของกระสุนปืน อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวอาวุธปืน จุดนี้ต้องให้ความสนใจแล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ นอกจากตัวปืนที่กลับมาเนี่ยในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม อันนี้ให้ทำใจก่อน นะยังไงเนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอน แต่จุดที่ต้องให้ความสนใจก็คือชิ้นส่วนเนี่ยอาจจะถูกสับเปลี่ยน อย่างเช่นสปริงแมกกาซีนนะตัว guide rod นะครับนู่นนี่นั่น การถูกสับเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นจากคนที่ไม่ดีในองค์กรนั้น นะครับ เกิดขึ้นมาจากคนที่ไม่ดี สับเปลี่ยนชิ้นส่วนที่ดีของเราเนี่ยไปเป็นของเขาเอง นะตรงเนี้ยให้เพื่อนสมาชิกนะครับทำตำหนิเอาไว้ ในจุดนี้ถ้าเผื่อว่าพวกเรานะครับเกิดดวงซวย ถูกตรวจยึดอาวุธปืนเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือทำตำหนิเอาไว้ทุกชิ้นส่วนของอาวุธปืนของเรา การทำตำหนิจะทำตำหนิยังไงได้ ขอให้เรารู้ของเราเองนะครับว่าปืนกระบอกนี้ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยมันคือของเรานะต้องทำไว้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกไม่ทำแล้วปล่อยผ่าน รับประกันว่าถูกสับเปลี่ยนแน่นอน ระมัดระวังให้ดีนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะไปกล่าวให้ร้ายหรือพาดพิงหน่วยงานใด ๆ ไม่มีเจตนาเช่นนั้น เพียงแต่ว่าเอามาพูดคุยเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่อาจจะแจ็คพอตนะครับ ถูกตรวจยึดทั้งกระสุน แล้วก็อาวุธปืนนะถ้าเผื่อว่าเราไม่มีความผิดใดๆนะสิ่งที่เราควรได้ก็คือความยุติธรรม นะสภาพที่เขาเอาไปเนี่ยจะต้องกลับคืนมาเหมือนเดิม อันนี้เราควรได้ แต่ถ้าเผื่อว่ามันกลับคืนมาไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็ให้มันพอเหมาะพอสมนะอย่าให้มันมากเกินไป รักษาสิทธิ์ในสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพียงแค่นั้นเอง วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ